ยังดิ้นดุยๆอยู่เลยอ่ะเนื้อนุ่มมากหมูตินใหญ่ๆเลยสมควรแล้วที่ได้มิชลินครับมาแล้วครับลุงหนึ่งมาร้านขนมจีนกาดทองคำร้านนี้เปิ้นได้มิชลินได้อันเลยคือได้ทั้งร้านเอาน้ำเงี้ยวหนึ่งนะครับเขียวหวานหนึ่งแกงเนื้อหนึ่งลุงเอาเท่าจานขนมเส้นสองจานลุงกินตั้งแต่จานสิบบาทอะบัดเดี๋ยวนี้จานเท่าใดก็ครับ บัดเดี๋ยวสามสิบบาทเนอะ สามสิบบาทก็อิ่มได้แต่นี้ลุงกินแบบตักเป็นถ้วยๆแล้วก็ไปกินที่โต๊ะเอาได้สองอย่างก่อนแกงเผ็ดหมูแกงเขียวหวานไก่นี่แม่แหมสองอย่างแล้ว น้ำเงี้ยว กับแกงเผ็ดเนื้อที่ลุงหนึ่งสั่งมานะมีอันนี้แกงเผ็ดหมูนะครับอันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับดูไก่เปิ้นใจน่องใจสะโพกเนอะนุ่มๆเลยครับต่อด้วยอันนี้เป็นขวัญใจของที่นี่คือขนมเส้นน้ำเงี้ยวดูกระดูกเปิ้นใส่มานี่ ไม่ใช่กระดูกเปล่าๆนะมีเนื้อติดเยอะมากมีกระดูกนิดเดียวมีหมูสับนี่ครับมีเยอะแยะไปหมดเลยเลือดเข้มข้นมากแต่ที่ลุงหนึ่งชอบกินที่สุดคืออันนี้แกงเผ็ดเนื้อ เนื้อเปิ้นเคี่ยวจนนุ่มเลยครับมีติดมันนิดๆด้วยคนชอบกินเนื้อน่าจะชอบ ลุงหนึ่งชอบกินข้าวผสมขนมจีน ข้าวจานละสิบบาทขนมจีนจานละสิบบาทถ้าคนทั่วไปเนี่ยกินข้าวหรือขนมจีนจานเดียวลุงก็ว่าอิ่มถ้าแบบเป็นถ้วยเนี่ยถ้วยละห้าสิบบาทแต่ถ้าเอาราดข้าวราดขนมจีนเลยเนี่ยสามสิบบาทเท่าอันลุงกินตั้งแต่ปีสามเก้าตอนนั้นขายจานละสิบบาทขายเฉพาะเมื่อคืนจนถึงแม่เจ้าเลยเที่ยงคืนยันหกโมงแม่เจ้าเลย แต่ตอนหลังยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยคนเริ่มเรียกร้องยิ่งมีได้มิชลินเรียงมาเลยครับตั้งแต่ปีสองศูนย์สองหนึ่ง สองสาม สองสี่เนี่ยห้าปีซ้อนคนมาเยอะๆบางทีแม่คืนบ่ไหวเปิ้นกระทดเวลาลงมาจากเที่ยงคืนเป็นสี่ทุ่มสองทุ่มจนประเดี๋ยวตัดสินใจขายแม่วันไปเลย ไหนลุงชอบแกงเนื้อลุงเอาแกงเนื้อก่อนเป็นเนื้อติดมันนะครับดูกะ ยังดิ้นดุยๆอยู่เลยอ่ะเนื้อนุ่มมาก ต้องกินกำใหญ่ๆ แกงเนื้อเปิ้นรสกลมกล่อมมากได้ข่าวว่าเปิ้นทำเครื่องแกงเองตัวนะครับเนื้อนี่เปิ้นเคี่ยวจนนุ่มเลยคนชอบกินเนื้อแบบผิดหวังจานต่อมาอันนี้แกงเขียวหวานไก่เปิ้นใช้เฉพาะน่องกับสะโพกนะฮะแล้วใส่บะเขือยาวมาด้วย ดูแล้วน่ากินมากๆเลยกะทิเปิ้นกับเข้มข้นพอดีพอดีเลยเนี่ยเป็นน่องเลยหันครับ น่องแต่แต่เนี่ย สายขนมเส้นแกงเขียวหวาน มากินให้ได้นะครับ สมควรแล้วที่ได้มิชลินครับมาเอากันนึงอันนี้แกงเผ็ดหมูนะครับ ร้านนี้เปิ้นใจถึงมากดูหมูตินใหญ่ๆเลยมันจะตินน้อยเป็นวิญญาณหมูนะฮะ ว่าแกงเขียวหวานลำแล้ว แกงเผ็ดหมูกับบะน้อยหน้าครับหมูเป็นต้มมาจนนุ่มเลย อันนี้เข้าไฮไลท์ละข้าวหนมเส้นน้ำเงี้ยว มันใส่เลือดก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ หมูนุ่มๆ มันจะเล้งเอามาเคี่ยวจนนุ่มเลยครับเนื้อหมูที่ติดกับเล้งมาเนี่ยดึงออกง่ายเลยครับ ราดข้าวสามสิบบาทแต่รสชาติแบบนี้คุ้มค่าที่เสียเวลามากินมากันนะครับขนมจีนสันป่าข่อยอยู่หลังวัดสันป่าข่อยชื่อกาดทองคำนะครับเข้ามาแล้วถ้าดูตัดใดคนเยอะๆอันนั้นแหละ ร้านขนมจีนสันป่าข่อย ถึงร้านนี้จะมีคนมาถ่ายเยอะแยะไปหมดแล้วลุงหนึ่งก็ยังการันตีอยู่ว่าความแต่ครับแต่ก่อนสิบบาทประเดี๋ยวสามสิบบาทนึกเอาเถอะว่าเมินขนาดไหน หมดเรียบร้อยแล้วนะครับขนมเส้นแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเปิ้ลมีหวานนิดๆเพราะถ้าเบาหวานจะไม่ใช่แกงเขียวหวานนะครับ นั่นจะเป็นแกงเขียวบดายเอาเป็นว่าลำทุกอย่างมาลองเถอะบาผิดหวังมิชลินห้าปีซ้อนครับแต่กินเซตเนี่ยเปิ้ลมีกติกาว่าต้องเอา ไปเก็บที่เปิ้ลจุดวางถ้วยมีตั้งหลายปุ้น ช่วยกันนะครับกินแล้วก็ช่วยกันเก็บ